ของเล่นลดราคาสุดถูก ลดราคาสูงสุดถึง 90%วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ อันนี้เรามาที่วังเด็กอยู่ที่วิภาวดีซอย 5 การขับรถมาก็ขับมาที่เส้นวิภาวดีเลยนะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาโบกมือเป็นรูปหมูนะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดจะจอดรถเนี่ย ก็เข้าไปที่ซอยวิภาวดีซอย 5 แล้วก็จอดได้แล้วก็เข้ามาเลย ทีเนี้ยดูสิ แต่ละอย่างเนี่ยของราคาคือดีมาก อย่าง นี่นะคะ ปิงปอง 50 บาทเท่านั้น อันนี้ 199 เสื้อชูชีพ 50 บาท ห่วงยางก็ 50 บาท อันนี้ตุ๊กตาลมลุกก็ 50 บาท แล้วก็อันนี้นะคะ 10 ชิ้น 500 บาท ตกชิ้นละ 50 บาทเท่านั้น อันนี้คือเราซื้อของแจกเด็กๆ ตอนปีใหม่นะ ตุ๊กตาตัวใหญ่อย่างนี้ 400 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็อันนี้Buzz Lightyear 200 อันนี้ 250 ถูกมากๆเลยสเก็ตบอร์ดนะคะ 200 บาทนะคะ อันนี้ใครที่แบบอยากจะมารีบมาเลยนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วก็อันนี้นะคะ รีบมาก่อน4โมงเย็นนะ แล้วก็อันเนี้ยเราก็ซื้อมาทั้งหมดนะ นี่น้องนานาเล่นเป็นไงน่ารักไหม ราคาก็ 350 บาทเอง อันนี้บาร์บี้มีเพียบเลย ใครที่มารีบมา อันนี้ก็คือของที่เอาไปฝากหลาน